ค่ะมาแล้วค่ะ สวัสดีครัวลุงเด่นค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่น Family จะไปต่างประเทศแล้ว ก็เลยจะพาปองคุณมา เขาเรียกว่าอะไร ก่อนเดินทางต้อง ต้องให้อิ่มท้องก่อน วันนี้จะพามากินหมูกระทะเจ้าดังเชียงราย ใครมาเชียงรายลองมาชิมนะ ใกล้ๆกับมหาลัยราชภัฏเชียงราย ไปไปตามมา
ค่ะ ไป วันนี้พา พาอีกอีกมากินอีกอีก <laughs>
อืม พาหมูมากินหมู ร้านนี้เขาเป็นบุฟเฟ่ต์มีทะเลเผา มีซีฟู้ด ราคาเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวไปดูป้ายหน้าร้านเขานะสามร้อยกว่าบาทแต่ว่าคุ้มนะถ้าสำหรับคน
ค่ะ
ถ้าลงเด็ดอะคุ้ม แต่สองคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้ม เดี๋ยวลองไปดู
จ้ะ
วันนี้จะจัดสักต้องกินต้องกินเผื่อคนอื่นอะล้างท้องมาแล้วไม่กินข้าวเที่ยงมาเนี่ยมาแล้วครับพี่น้องนี่
ตรงไหน อยู่ตรงไหนฮะ
หมูกระทะพิงลานาเมื่อก่อนเขาย้ายอยู่ตรงนู้นตอนนี้เป็นร้านหมูกระทะประจำของเราเหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนเขาจ้างมาเรามาเนี่ยเนาะสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผู้จัดการ
สวัสดีนะคะสวัสดี
ไปไปกินหมูกระทะกัน
โอ้เขาเขามาอยู่ตรงนี้เขาร้านเขากว้างขวางกว่าเดิมนะลุงเด่นเนาะ
search หาใน Google อ่า search ใน Google ได้ครับพี่น้องใครมามันถูกนี่เลยมหาลัยอยู่ตรงไหนเนี่ยมหาลัยอยู่ตรงนู้นมหาลัยราชภัฏเชียงรายอยู่ตรงสะพานลอยนะครับ เลยสะพานลอยขาฝั่งที่จะไปอำเภอแม่สายนะครับ ถ้าเข้าไปตรงนี้เข้าไปตัวเมืองเชียงราย มหาลัยราชภัฏเชียงรายแล้วมาทางนี้ไปเรื่อยๆนี่ก็จะไปอำเภอแม่สายอำเภออำเภอแม่จันครับเขาเปิดสักเปิดสี่โมงนะตอนนี้ห้าโมงครับ
ค่ะโอ้ลูกค้าเริ่มมาแล้วเนาะ
ไป แต่ของเยอะเนาะ
โอ้กุ้งเผากุ้งเผา
ร้านนี้ของเยอะดี ไปดูอันนี้มาดูกับข้าวเขาร้านกำลังจะเปิดไงตอนนี้สี่โมงกว่าครับพี่น้องซีฟู้ด
อ๋อเขาจัดร้านใหม่นี่ปองคุณ
แอมซีฟู้ดไอศครีม เบคอนไปเน้นซีฟู้ดนี่
อ๋อนี่เป็นเป็นพวกหมู
ทะเล มีซีฟู้ดแบบแน่นๆครับที่นี่สามร้อยยี่สิบเก้าบาทดู
โอ้ ดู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 
แน่นๆนู่นไปอีกแน่นๆดูไปดูฝั่งนู้นหน่อยไปดูบนเรือดิ
ป้า เด็ดดูกุ้งไอ้นี่สิกุ้งขาวโอ้ไม่ธรรมดานะ
กุ้งขาวใหญ่เลยเนาะ กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องดูหอยแครง
สะอาดสะอ้านดีมากเด่นทำแบบ
หอยบิดหอยแมงภู่ยังไม่หมดครับมาดูทางนี้
อ่า
หอยนางรม หอยนางรม มีหมึกของแซลมอน หอยหลอดโอ้โหเธอดูปูเธอโชว์โชว์ปูให้ดูหน่อยสิ มีกุ้ง
อืม
นี่ ปูก็ใช่ตัวเล็กนะเนี่ยนี่นี่ดู ปูก็ใช่ว่าจะตัวเล็กนะ
อันนี้หอยอะไรใหญ่ยังเลยอ่ะ
หอยแมงหอยแมงภู่เหรอ
โอ
นี่ตักเลยแล้วก็ดูกุ้งโชว์กุ้งหน่อย
้ ดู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 
กุ้งก็ใช้ไซส์ใช้ได้เลย
ไซส์ big big ไซส์ใหญ่อยู่ปานกลาง
ตักให้ดูสิ เนี่ย กุ้งก็ไซส์นี้เลยกินโลนึงก็คุ้มละ
ค่ะ
นะ แล้วมีอบชีสอบเนยพอคุณเอาหาจานมาใส่เลยอยากกินอะไรไม่ต้องเอาเผื่อใครนะ
ค่ะ
เราทำกติกากันแล้วห้ามเผื่อนะเผื่อแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นพวกฮอทดอกหมูยอ
อ่า สลาย
มีผัก
เยอะผักเยอะ มา
เอาเลย
อะไรปะคุณ
จัดเลยป้องคุณจัดเลยเก็บ
กุ้งอบชีสอ่ะพี่น้องโอ้โรงเรียนจะกินบะแก้ว
เก็บมือถือก่อน
มันถึงเป็นสีม่วง
นี่
ส่วนอยู่บ้านมันเป็น
หอยแมงภู่อบชีสผมจะกินถ้าผมมากินหมูกระทะเลยจะกินบะแก้วเซ็งจี้ลวกนะ
ว้า
แมงกะพรุน
อ่ะป้องคุณจัดการเลย
สบายนาง อ่าหมึกดอง หมึกสดกุ้ง ไม่เอาไม่แตะหมูเลยนะ ไม่ชอบหมูแล้วก็มันจะกินหอยแครงด้วยมีกุ้งด้วยโอ้สะใจครับพี่น้อง จะเลย
อ่ะเอากุ้งก่อนเลยนะ
ต้องสั่งต้องสั่งเตาเผาเลยเนาะ
ค่ะ
อ่า รู้สึกสามร้อยยี่สิบเก้าบาทไม่รวมเตาเผานะครับพี่น้อง
เอาหัวไข่ไข่กัน
อ่าเลือกเอาเลย ปองคุณเดี๋ยวไม่เอาอย่างเงี้ยปองคุณน่ากินอย่างเงี้ยดูสิ เนื้อแดงๆเลยฮะ ชอบกินสามชั้นหน่อยแล้วแต่ เอาเอาเอาอันหนึ่งไป จะมาเอาเรื่อยๆของเยอะมากครับจานแรกของลุงเด่น
โอ้ดูดูดู
หอยแครงอันนี้เมนูที่ลุงเด่นชอบกินมีหอยแครงมีสบายนางแมงกะพรุน หมึกอ่ะจัดไป ยังไม่ได้เอากุ้งเลย
ค่ะ
กุ้งอีกจานหนึ่งเดี๋ยว หอยแครงมีที่ลวกหรือเปล่าไม่รู้
มีค่ะ มันจะมีเตา
ไปเอา ไปเอาหมึกก่อน
ค่ะ
ตามมาโอ้โหดูหอยนางรม
ไป โอ
ตัว้โตโต เสิร์ฟมาอย่างนี้เลยนะ
พร้อมเครื่องเลย
พร้อมเครื่องเลยเป็นตัวเลย กินสามตัวก็คุ้มแล้วมั้งเนี่ย กินสามตัวก็คุ้มแล้วมั้ง
โอ้โห ใหญ่อยู่นะน้องเรียนเนาะ
อืม
อันนี้อะไรเหรอ
หอยนางรมเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้ทำเป็น เอ้ยเอาเอาเอาหมดเลยลุง
อืม
<laughs> อย่ากิน
คนละสองนะ
จ้ะ
คนละสองตัว
ไหนไหนดูหน่อย
เสิร์ฟมา นี่ คุ้มไหมสามร้อยยี่สิบเก้าบาทเดี๋ยวตามมายังไม่หมด มาตามมานู่นจะกินอะไรอีกตามมา
อ่ะ ไปเลย
โอเค
ไปเลย
หอยหวานก็มีนะ หอยหวาน บุฟเฟ่เลย ดู
เนี่ย อิจฉาเนี่ย ใหญ่เกิน
ปูไหม
เอาเลยค่ะ ปู
ปูสองตัวไหม นี่
สามตัวคนละตัว
ปูไซส์นี้
คือ เราตักไปในในในพอดีก่อนเนาะ
พอดี
ค่ะ
เอาที่เรานี่หอยหอยเชลล์ก็มีเธอ
ค่ะ
มีอันนี้หอยหลอดก็มี หอยนางรมเป็นๆอย่างนั้นก็มี นี่ เดี๋ยวมาเอาหมึกสายอีก ยังไม่เยอะแล้วเนื้อเดือนดูเนื้อเนื้อกับหมูมาใหม่ตรงนี้
โอ้
นี่เออชอบกินอย่าง เนี่ยเนื้ออย่างเงี้ยเกรดดีเลยนะดู
ทำดีเนาะคุณเด่นเนาะเขาทำเป็น
เนี่ย
แล้วเราก็หยิบไปเลย
นี่ก็มี น้ำจุ้งน้ำจิ้มก็มีใครเลือกแล้วแต่เลยใครชอบกินยังไงก็ตามสบายนี่น้ำจิ้มแจ่ว
ค่ะ
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่น้ำจิ้มสุกี้เออนี่น้ำจิ้มพริกสด
ค่ะ
นี่น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มก็มีเยอะมีกระเทียมมีพริกสดอีกดักอะไรปะคุณ
อ่ะป้องคุณตักเลย
คนละจาน อ้าว จัดเต็มเต็ม บูชาผีเขียงซะหน่อย
หีบเตาหรือเปล่า
บูชาบูชาหม้อซะหน่อย เธอไม่กินใช่ไหม เปิดเครื่องดื่ม เปิดไม่เสียค่าเปิดด้วย ไม่เครื่องดื่มไม่เสียค่าเปิดแต่ว่าอะไรนะที่เสียค่าเปิดอะ
ไอ้ไว
ไวน์
เหล้าขาว
เหล้าขาว <laughs> อ่ากิน ใครพกเหล้าขาวมาไม่ได้นะเสียค่าเปิดนะบอกไว้ก่อนเออถ้าเหล้าถ้าสีแดงได้ก็บอก
ค่ะ
โอ้ย อันนี้มัน
เอาน้ำอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
พอแล้วครับเอาแต่น้ำเปล่า ได้ละได้ละได้ละพอละ อืม
ค่ะ
คำแรกเลยนะจะชิมไหมนะเธอ
หมดแก้ว
โอ้ต้องบูชาก่อนนะบูชาบูชาหน่อยนะขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อน
หมดแก้วจริงๆอ่ะ
ไม่ได้กินนานนะแล้วนู่นนู่นแล้วนี่เก็บไปสองปีนั่นแหละ ตัวแรก นะนี่ หอยนางรมกินคนเดียวสิบตัวก็ เท่าไหร่แล้วอ่ะ สิบตัวก็สามสิบเก้าสามร้อยเก้าสิบแล้วพี่น้องยังไงผมก็คุ้มโอ้
อืมเขาแก่ให้แล้วไง
นี่ ช่ำๆหอยนางรมสดๆนี่ มีวาซาบิให้ด้วยนะ มีผลไม้รวมมีมีที่เราไม่ได้ถ่ายที่อยู่ในตู้แช่อีกเยอะเลย คำแรกของวันครับ อืมหวาน
อืมหมูใครเนี่ยขึ้นมาเต็มเลย
หอยแครง อร่อยเอาเลย มันหมูนี่ถ้าลวกจะอร่อยนะ มันจะนุ่มกว่ามันจะไม่แข็ง ชิมดู
โต๊ะนี้ไม่มีใครเอาผักมาเลยเหรอ
เออลุงเด่นชอบกินผักนะ เวลามากินที่นี่น้ำจิ้มของลุงเด่นสูตรลุงเด่นนะ เอาซีฟู้ดผสมซุกี้ผสมเจียวไปเลย แล้วก็พริกกระเทียมเน้นๆชิมดูน้ำจิ้มก่อน เปรี้ยวสะใจได้อยู่ ไหม ชิมดูคำแรก นี่ของโปรดลุงเด่นเลย แมงกะพรุนแมงกะพรุนจืด แล้วก็บักเกียว
ซิงจี้ก็มีนะลุงเด่นไม่เอามา
นี่เอามาแล้วเนี่ย เมื่อกี้นี่ใส่แล้วเรากินเลยนะ
โคตรดอก
เดี๋ยว ใจร้อนกว่าไฟครับพี่น้อง ชิมดู
อ่ะปองคุณกินเลยลูก
อืม
นี่มีกุ้งเผาด้วย
กุ้งก็ใสสวย
โอ้กุ้งใหญ่ตัวใหญ่ดีอ่ะ
อร่อย เดี๋ยวเขาก็จะมีแบบแกะแช่น้ำปลามาให้ไอโซนที่เราไปเอาหอยมา มาอีกเยอะเลยตอนเนี้ย
อุ้ยมาแล้วปองคุณไปดูเลยครับไป
ไปดูไปดูที่มีมาเยอะเลย
ปองคุณอยากได้อะไร
ไปดูเลย
ไปดูเลย โอ้โหปูชาเยอะเกินไปแล้วเนี่ย
จ้าผีเขียงกะจะได้กินข้าวลำเขาไม่ได้คิดค่าเปิดเอามาเมื่อกี้โอ้โหมีเยอะไหมเนี่ยเอามาให้พ่อจานหนึ่งสิ
เต็มเลย
กุ้งดองซีอิ๊วพี่น้องมีเยอะเลยเหรอมีวาซาบิไหมเอาให้จานหนึ่งไปจะกินอันนี้แทน โอเค ว้าว กุ้งดองซีอิ๊วครับขอบคุณบอกมีเต็มเลยเนี่ยคุ้มนะ ลองคุณไม่ชิมนี่เหรอ อืมไม่มีวาซาบิเหรอ วาซาบิมีมีอยู่นะเห็นอยู่นะวาซาบิ มีนะเดี๋ยวไปเอาครับขอบคุณครับอ่าเอาวาซาบิมากินกับ กุ้งแช่อืมเอาไป ผู้จัดการไปเราไปเอาผักอ่ะนน ก็มีผักหน่อย ใช้ได้ครับสี่โมงก็เปิดแล้วนะอาหารไม่ต้องไปถึงแบบพัทยาได้กินอาหารซีฟู้ดแบบเต็มเต็ม
มาแล้วน่ากินไหม น่ากินมากเลย
สาหร่าย
โอ้โห
ไปจัดไป
เลย
โอ้พี่น้องอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวให้ผู้จัดการชิมนี้ดีกว่าเธอลองชิมนี้ดู
ยำเลย
ชอบกินไหมอย่างเงี้ย
เอาอะไรเนี่ย
กุ้งดองซีอิ๊วนะ
โอ้โห
ลองชิมดูเลยแล้วไปตักมาคืนให้ด้วยนะ
เอา
ให้ผู้จัดการชิมเป็นตัวแรก
ไม่ต้องมีน้ำจิ้มเหรอคะอย่างนี้ก็ได้เลยเนาะ
ไม่รู้มีไหมล่ะเธอก็จิ้มน้ำจิ้มของเธอนั่นก็ได้นะ
จริงมันต้องเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
อ่า น้ำจิ้มของเรารวมแบบไม่ต้องอันนี้
อ่ะ วางนี่ก่อนนะ
ชิมดู คนที่เขาแบบใครที่แบบสายแบบกินหมูกระทะได้กินได้เยอะๆมาร้านนี้คุ้ม
อืม อืมตัวใหญ่แล้วก็
เนื้อแน่นเหรอ
เนื้อแน่นมาก
แน่นเด้งเนาะ แซ่บๆเลยพี่น้อง
ใช้ได้เลย
โอ้ยกุ้งเผาเราก็ได้แล้วเนี่ย นี่จานที่สามก็มาแล้วนี่ผู้จัดการก็จะจัด
ขอสักคำหน่อยได้ไหม
หอยนางรมตัวเป้งๆเยอะๆจ้ามาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อหลายเด้
ยั่วๆจ้า <laughs> อืม
คุณ กุ้งเผาเราก็สุกแล้ว กุ้งอันนี้ดองซีอิ๊วใช้ได้เลยนะ แต่ว่ายังไม่มียังไม่ได้วาซาบิครับพี่น้องเนี่ยเด้งๆดีอ่ะกินอันนี้ ผมกินคนเดียวสักห้าจานเนี่ยผมก็คุ้มแล้ว บางคนกินกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยก็กุ้งดองซีอิ๊วก็คุ้มละ
สามจานแล้ว
สามจานละ นะ วันนี้เด็กได้ชิมสูตรลุงเด่นบ้าง ฉ่ำมาก เด้งมาก
เด็กไม่ใส่น้ำจิ้มอ่ะ
อืม ลองชิมดูผมอืมก็อร่อยมาก
เขาทำอร่อยเนาะลุงเด่นเนาะ
ไม่ต้องกินน้ำจิ้มนะ พี่คิดว่าจะมาซื้อของแล้วเอาไป
ไปทำใช่ไหม
ไปทำวันหลังมันต้องไปลองไปทำดอก
มากินถึงร้านเลยเนาะ
กุ้งโล สองสามร้อยไปปอกไปแกะไปดองอีกแต่ซอสดอง ซอสดองซีอิ๊วนี่แพงเลยนะขวด เทอร์โบคู่เลย
โอ้โห
แซ่บแท้พี่น้อง
อืม
อืม อืม ซอสเขาอร่อยเนี่ย อืม อะไรกินได้ บางคนงง อ่ะไม่ดู อันนี้มีกระเทียมด้วย คุ้มไหมล่ะ
คุ้มค่ะเยอะสุดเลย
นึกว่าพ่อสิบ่มัก
อืม
หืม อะไรนะ
นึกว่าพ่อจะไม่ชอบ
ถ้าไปซื้อกินอย่างเดียวแพงมาก
สมัครหนึ่งร้อยหนึ่งได้ไม่กี่ตัวน้องเด่นเนาะ
อืมหอมตัว มานี่มาดู ใกล้ๆเลยทีนี้ กินแต่กุ้งดองนี่ก็คุ้มแล้ว เอาทีละสองเด้อพี่น้องเด้อ เออไม่ได้ปะ จุ่มน้ำจิ้มลุงเด่น ช่ำๆ อืม กินหมดนี่เลย
เลิศ
เลิศ ขออีกคำหนึ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวขออีกสามจาน
ค่ะ
บอกไปก่อนว่าที่นี่ไม่จำกัดเวลาด้วย
กินได้นั่งสบายสบายชิว
เปิดตั้งแต่
ๆเปิดกี่โมงลูก เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
สิบหกนาฬิกา
ถึงยี่สิบสาม
อืมถึงห้าทุ่ม
อืม
สิบหกนาฬิกานี่กี่โมง
ปอคุณกำลังนับอยู่
นะ อ่ะจานแรก
ค่ะโอ้โห
ขออีกสามจาน ดู ช่ำๆไหมล่ะ
ยั่วๆคะ
ยั่วๆเด่้อ
ล่าสุดพ่อติดใจ
เป็นไงล่ะ
อื ม
อันนี้เอาใจเอาใจปองคุณนะแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนจะเอาใจลุงเด่นมากกว่า
อืม พาปองคุณมากินหรือว่าพาลุงเด่นมากินเนี่ย แซ่บ
แซ่บบ่ครับ แซ่บครับ
อ่ะ หนวดไปห้าจานละ เดี๋ยวประมาณอีก
ของคุณไม่กินกุ้งอ่ะ เอาไปอีกแล้วเหรอ
เอามาอีกห้าจาน
ไปอีกแล้วอ่ะไปเอาน้
โอเคที่ดีของการมากินหมูกระทะนะครับพี่น้องก็ต้องมีผักด้วย ของคุณชอบกินผักจะตาย
ำฮะ เนี่ยให้ลุงเดชได้เราลุงเดชบอกว่าลุงเดชชอบกินผัก
อืมเธอก็ที่จะกินทะเลยังไม่อิ่มเลย กุ้งไหนกุ้งไปเอากุ้งมาอีก
ของคุณไปเอากุ้งมาให้พ่อไป
กุ้งดองน้ำปลาเอาอีกสักจานหนึ่งไหม
กุ้งดำน้ำปลานะ
นะป๊า
เดี๋ยวนะ
เอ้ยไม่ใช่กุ้งดองน้ำปลา กุ้งดองซีอิ๊วอะแซ่บดี
นี่บางคนไม่ต้องเอาจานเข้าไปเยอะเออเนี่ยเอาเนี้ยเอาจานเดิม
เอานี่เลยอันนี้มันใหญ่
เออโอเคโอเค
เอาพี่น้องว่าน่ากินเนาะดูสีสันนะน่ากินอ่ะ ใครชอบกินย่างกินเนื้ออะไรก็ใส่เข้าไปกุ้งเผาแล้วก็เสร็จเป็นจานๆไปครับ
<laughs>
ใครอยู่เชียงรายมาเที่ยวเชียงราย เห็น เอฟ ซี ลุงเด่นมาจากต่างจังหวัดมาจากกรุงเทพกรุงไทยก็
แต่มันกินได้นะ
มาเชียงรายไม่รู้จะกินอะไรก็ลอง search ดูนะครับพิงลานาหมูกระทะบ้านดูครับอ่าอยู่ในเขตอำเภอ
ติดถนนใหญ่เลย
เอ่อตำบลบ้านดูครับ แซ่บหลาย
อืม
มาแล้วครับพี่น้องตามด้วยปูเผา อ่าปูย่างกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับอ่าตัวนี้มีเนยใส่ด้วยนะแต่ว่าอ่าแล้วแต่ชอบมาแล้วจานต่อไป
มีคนแอบจิกหรือเขาลืมใส่ไม่รู้ บางอันก็มีหนึ่งอัน
อะไรอ่ะ ว้าว สุดยอดใสๆเนียนๆเลยเดี๋ยวไปเอาวาซาบิมาสักหน่อยก่อนมาเนี่ยผู้จัดการเขาชอบกินหมูสามชั้นนะครับ
มากินหมูกระทะก็ต้องกินหมูกระทะ
อ่า ฉ่ำๆนี่เลย มาเด้อพี่น้องเฮ้ยมาเด้อ หวานจุ้ยๆอ่ะปองคุณจุ่มหน่อยนี่ สูตรปองคุณนี่ฉ่ำๆซอสเด็ก อือหือ
อืมแครอทด้วยลูกอ่ะ
แซ่บล้ำใส่แครอทไป
อืม
<laughs> มันจะอิ่มกับแครอท อ่าแซ่บหลายนะช่ำๆเลย บรรยากาศดีๆตอนเย็นๆติดถนนใหญ่นะครับ สี่โมงกว่าพี่น้อง
ถ้ามีฝนตกปรอยปรอยจักหน่อยเนี่ยอู้เนาะ
โอ้ยเนาะวันถ้าหน้าหนาวนี่น่าจะ work เนาะ แต่ร้านนี้เดี๋ยวก็ขึ้นเต็มหมดนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เขายังไม่เลิกงานกันเลยกำลังจะห้าโมงอ่ะเรามากินมันก็การเป็นมันเป็นการมากินข้าวเย็นที่ เขาเรียกว่าอะไร เช้าสุดอ่ะ
กิน กินไปด้วย burn ไปด้วยได้เนี่ยเหงื่อไหล
งาม อ่าฮ้อนจักหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ร้อนไม่ร้อนเยอะขนาดนั้นอ่ะไหนสาหร่ายเหรอจิ้มกับอะไร
ค่ะสลัด ร้อนอยู่นะ กินยังไม่ได้ พักไว้ก่อน
สาหร่ายสาหร่าย หวาน ใส่น้ำซุปเข้าไปอีกหน่อยนึง จวน ก่อนที่เราจะไปกินหมูกระทะอีกต่างประเทศเราก็ต้องกินหมูกระทะบ้านเราก่อน ให้มันสะกินทะเลให้มันสาวใจแก่ใจ
ตอนนี้พ่อเหงื่อไหลคนเดียวในร้าน
อะไรพ่อ
พ่อเหงื่อไหลคนเดียวในร้าน
มีเหงื่อเหรอ
พ่อมีเหงื่อไหลคนเดียว
นิดเดียวนี่ไม่มีเยอะมีนิดหน่อย มันไม่ได้เหงื่อจากการกินหมูกระทะนะ <laughs> มันเป็นเหงื่อจากการกินอย่างอื่น ร้อนๆแซ่บๆกุ้งเผาก็สู้นะแกกินเลยกินกุ้งเผาก่อน
หอยแม่มาแล้วหอยแม่มาแล้ว
ตัวก็ไม่ได้เล็ก อันนี้อย่าเพิ่งกินนะร้อนมากเลยแหละ หอยแครงก็อร่อยมากหอยแครงสดมากหอยแครงนี้ใช้ได้เลยครับสดดี
พักไว้ก่อน พักไว้ก่อน
วันนี้โชคดีพี่น้องกุ้งที่นี่ สดมากถือว่าสดใช้ได้นะหัวแบบแดงๆฉ่ำๆเลยเนี่ยเนื้อแบบแน่นๆ
มันร้อนมันบีบน้ำออกมา
หัวฉ่ำมากเลย อะไรอ่ะ
มันพุ่งน้ำออกมา
อ๋อปูเหรอ ขอบคุณกลับให้หน่อย เอาเอาครีมนี้อ่ะ เดี๋ยวแกกำลังจะกินหัวกุ้งอยู่
โอ้หัวกุ้งแดงทุกอันเลยเนาะ
อืมเนาะ อืม
อร่อยอ่ะ
ก็ดูดิเนื้อเต็มๆเลยอ่ะ กลับเลย กินปูเผาด้วยกลับเอาเอาเอาคว่ำลงเอาไงลงขึ้น
โอเคเก่งมาก
ที่จริงเชียงรายก็อลังการเหมือนกันนะมัน
ดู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 
จิ้มน้ำจิ้มหน่อยไหม
อ้าม
มาเด้อพี่น้อง
อืม
อืมหัวเด้งๆแน่นๆไปเลย
เหมือนกัน กินแล้วครับ
อืม แน่นมาก โอ้โหดูหอยครับหอยหวาน เลือดตุ๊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 ดเนี่ยกินกับน้ำจิ้ม
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดนี่แซ่บเลยนะเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็นี่เลย ปูม้าเผา ในราคาบุฟเฟ่สามร้อยกว่าบาทที่เชียงรายครับพี่น้องผมก็เรียนเชิญทุกคนนะใครอยากจะกินมาเชียงรายทางเหนือ
ค่ะ
มาแวะชิมได้
มันคีบอะไรมาเนี่ย
เนาะ
คีบเอาอะไรมา
อ๋อมันอยากมันอยากจะโดนมัดเหมือนเดิม <laughs> อ่ะกินกันแบบแซ่บๆพี่น้องเด้อ
อ่ะลุงเด่นกินเลยนะค่ะ
มันเดี๋ยวจะชิมแล้ว นี่พี่น้องก็ต้องรอยความเสียหาย
สุดยอดอ่ะ
ประมาณนี้เลยก็อร่อยแซ่บๆแต่ว่าเรา น่าจะไม่คุ้มเท่าไหร่วะเนี่ย
ลุงเด่นคุ้มสินี่กินไอ้นี่ไปห้าหกจานเนี่ย
อืมกินกุ้งคุ้มอยู่บางคนบางคน กินจานเดียวกินหมูจานเดียวเอง
ค่ะ
ไฟก็กินกุ้งไปสองตัว
กินหมูกินกุ้งกินสาหร่าย
แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับความคุ้มหรอกเนาะเรามาเที่ยวอย่างนี้คือเออมามานี่กินกันคือเขาก็บุฟเฟ่ต์อยู่แล้วใครจะกินยังไงก็แล้วแล้วแต่ถนัด
ค่ะ ก็ตามสบายนั่งไปเลย
ถ้ากินเยอะไปก็ไม่ดีไม่ดีกับ ตอนกลับนะ
สุขภาพ
อิ่มจัดก็ไม่ไหวผมก็กินแบบสบายๆนั่งคุยกัน นี่แหละครับเดี๋ยว
แต่อาหารที่นี่หลากหลายคือทะเลซีฟู้ดมีทุกอย่างบาร์บีคิวก็
อาหารเยอะมาก ครับ ครับพาครอบครัวมากินได้สบายๆครับร้านนี้นะเดี๋ยวชิมปูหน่อย ปูสดใช้ได้เลยนะไม่ได้แบบ นี่เลยนะ ไม่ได้แบบโบโบนะ
แต่เราเอามาย่างน้องเด็ดนะมันก็จะแห้งๆหน่อย
หอมเลย
เป็นไง
กินปูสามตัวนี่ก็
หวาน
คุ้มละ เนื้อปูอย่างนี้เลยเห็นไหม ดูดกินไปเลย อืม หวานอยู่เลย หวานดี ช่ำๆหวานๆกินได้แบบถูกใจอยู่ก็ ย่างแห้งๆอย่างนี้ก็หอมดีนะ
ค่ะ
เนี่ย เนื้อมันเต็มเลยนะดูดมาเนื้อออกทะลักออกมาเลย อืม อืม แซ่บแต่อิ่มละ
จ้ะ
อ่ะนั่งกินก่อน ดูร่องรอยความเสียหายเช็คบิลมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะก็ ใช้ได้
มันจะแตกหมดแล้ว <laughs> มันกิน
ใช้ได้เลย เช็คบิลมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสองบาท เด็กบางคุณเขาลดให้เหลือสองร้อยเก้าบาท อ่าเขาบอกให้ยืนยืนดูก็สองร้อยเก้าบาท
เด็กเนาะ
นะมีโอกาสมาเชียงรายพี่น้องก็ <coughs> อุ้ยกินหมึกล่าสุด มาแวะชิมกันได้มาเชียงรายมาเที่ยวทางเหนือก็ลองแวะมาชิมดูนะครับพี่น้องอ่าร้าน อะไรนะ
เวียง ผู้พิง
พิงพิงลานาหมูกระทะมาบ้านดูครับพี่น้องเรามาชิมดูก็ อี พี นี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลาเนี่ยคนลูกค้ามาเต็มแล้วพี่น้อง
โอ้คนเยอะเลยค่ะอันนี้เพิ่งจะกี่โมงเองลุงเด่น
ฮะ
เพิ่งจะทุ่มเอง
อ่า
อีกหน่อยนี่สองทุ่มสามทุ่มนี่คนเยอะ
ตอนนี้ทุ่มทำไมเชียงรายมันสว่างอย่างนี้เลยเนาะ
ป่าไม้
เออจริงๆเนี่ยทุ่มหนึ่งนะครับตอนเนี้ย หนึ่งทุ่มหกนาทีแต่ว่า ยังแบบสว่างจ้าอยู่เลยอ่ะแบบแปลกเหมือนกันเนาะเชียงรายตอนนี้ครับ นะเดี๋ยวกินข้าวกินเสร็จเราก็จะกลับบ้านกันละพาปองคุณมากินข้าวหน่อย
วันนี้พาปองคุณมาก่อน
ซัดไอติมไปกี่อันไม่รู้นะ คุ้มอยู่นะถือว่าถือว่าทางเหนือเรามีอาหารทะเลซีฟู้ดกินขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคครับส่วนมากกุ้งกุ้งเผาหัวแบบแดงๆเลย
อ่ะ ยังเหลืออยู่เหรอ
กุ้งเผาในหัวแดงๆเลยเนาะ
อุ้ยหัว โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
หัวกุ้งมันมากอะ <coughs> ไปละก็สำหรับ อี พี นี้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้เราก็อาจจะมีทริปเดินทางกันยังไงก็รอติดตามนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจทั้งช่องครัวลุงเด่น Family แล้วก็ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะขอบคุณกำลังใจนะคะ
สำหรับ อี พี นี้ไปแล้วค่ะ จ้า
ขอบคุณครับ
แซ่บแซ่บ แซ่บ ลุงเด่นก็คุ้มอยู่วันนี้ น่าจะ กินกุ้งไปก็อย่างหนักละ แซ่บหลายเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว